ตาอินตานา ออกไปล่องเรือหาปลามากิน คบกันมานาน ต่างคนช่วยกันหาปลา มาแบ่งกันกิน
โอเคขออภัยนะคะ ก็มีข้อขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ทางเทคนิคนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฟงอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลุ่มวงฟงกีตาร์ครับผมครับสวัสดีครับผมโอ๊ตครับนักร้องครับของวงฟงครับ
อ่า ค่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับสบายดีครับผม
เอ๊ ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูดูฝนนะคะ ฝนฟ้าคะนองไม่ค่อยเต็มใจเลยทีเดียว <laughs> นะคะอ่ะเป็นไงบ้างนะคะ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ครับผม
อื
ก็ขอบคุณชาวสกลนครนะครับ
ม
เจ เอ็นร้อยสิบจุดห้าด้วยครับที่จัดอันดับเราอยู่อันดับที่ห้านะครับผม
ค่ะ อ่านะคะ เป็นเพลงที่แบบว่าเปิดแล้วเปิดอีก ไม่ติดชาร์ตให้มันรู้ไปอะไรประมาณนี้กันเลยทีเดียว <laughs> นะคะอ่ะมาพูดถึงเพลงเพราะๆกันหน่อยนะคะอ่าเพลงตาอินตานาซิงเกิลใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเพลงนี้มีความหมายยังไงบ้างเออถึงได้เป็นเพลงเอ่อให้รู้สึกว่าเออมันคุ้นเคยชื่อเพลงตาอินตานามากๆเลย
ครับเพลงนี้ก็ตรงๆนะครับเป็นเพลงที่ความหมายก็คือตาอินกับตานาสองคนแล้วก็ออกไปหาปลาแล้วก็
ค่ะ อ่า
มาแบ่งกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเราต้องการสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วตาอินกับตานาเคยรักกันแล้ววันหนึ่งไม่รักกันเพราะว่าต่างคนต่างอยากได้ในสิ่งที่
อืม
ที่บางทีเรามันแบ่งกันได้เนี่ยครับผมก็เลยคิดว่าเราแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนได้นึกถึงว่าเอ๊ะการแบ่งปันกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะไม่ต้องครอบครองไว้คนเดียวก็ได้อะไรประมาณนั้นครับผมนะครับ
อื มนะคะแหมโดนใจมากเลยทีเดียวหลายหลายหลายคนก็คงจะรู้จักชื่อเพลงนี้มาหลายครั้งอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามาฟังดนตรีแนวนี้เป็นดนตรีแนวไหนกันบ้างคะถึงว่าแบบอืมโดนใจมากเลย
ครับผมดนตรีก็เป็นแนวร็อกสมัยก่อนร็อกแปดศูนย์ครับผมนะครับ
อืมค่ะ
มีกีตาร์กลองเบสนะครับเป็นตัวหลักนะครับผมนะครับ
อืมเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะเพลงนี้
แรงบันดาลใจก็เกิดจากขึ้นเกิดขึ้นจากเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเนี่ยเราก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ
ค่ะ อืม
ครับก็บ้านเราช่วงนี้เป็นเหตุการณ์ไม่ค่อยตกไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ
อ่า
จะเห็นข่าวข่าวอะไรต่างๆออกมาค่อนข้างเยอะว่าเออเดี๋ยวก็ แบ่งแยกกันอะไรกันไม่มีน้ำใจให้กันอะไรเงี้ยครับก็เลยนึกถึงนิทานตาอินตานานะครับแล้วก็ก็เลยเขียนเรียบเรียงแต่งขึ้นมาใหม่โดย
อืม ค่ะ อืม
มุมมองของพวกเราวงฟงครับโดยผ่านดนตรีแนวยุคล็อกยุคแปดสิบครับผมนะครับก็เลยแบบจริงใจจริงใจออกมาให้คนได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วสังคมไทยเรามัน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 ก็ต้องมีน้ำใจให้กันได้นะครับผมนะครับ
อืม อื ม ใช่ค่ะเนาะสื่อถึงการแบ่งปันแล้วก็การมีน้ำใจให้กับให้กันและกันเนาะคะอืมผมว่าอย่างนี้แหละนะคะสมัยนี้ในโลกใบนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปความขัดแย้งก็เกิดขึ้นใช่ไหมนะคะเพลงนี้แหละเป็นตัวที่จะช่วยทำให้คนสมัยนี้นะคะมีการแบ่งปันแล้วก็มีน้ำใจให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองอืม
ครับผม
นะพูดถึงชื่อวงหน่อยฟ้องสั้นๆในใจความ เป็นมายังไง แต่ถึงได้ว่าชื่อเป็นเพลงเอ่อชื่อวงว่าฟง
ครับ ที่มาของคำว่าฟงครับก็คือ
ฟงเหรอเออเออเออมันออกฟงไปไงตัวอ่า โอเคโอเค
ครับผม
อ่าฮะ
กับที่มาของชื่อวงฟงก็คือ
ค่ะ
ผมนึกถึง หนังเรื่องนึงครับที่มีชื่อว่าฟงหวินแต่ผม
เออ
เราได้ ขอสักหนึ่งพยางค์นะครับกับเป็นตากับพยางค์ที่เป็นเป็นภาษาจีนครับ
ค่ะ
พยางค์แรกก็คือคำว่าฟงมีความหมายว่าสายลมครับเราชอบตรงนี้ครับผม
สายลม อืม ก็เลยได้มาเป็นชื่อวงเพลงเอ่อวงวงนี้เลยเป็น เป็นเป็นการเปิดตัวเพลงของของวงด้วยหรือเปล่าคะเพลงนี้
ใช่ครับผมซิงเกิลแรกของพวกเราครับจากค่ายน้องใหม่ฝากไปด้วยแล้วกันนะ
ซิงแรก ซิงเกิลแรกเลย นะคะจากค่าย Yes I Do Music นั่นเองอืม
Yes
yes เออ นะคะแหมพูดถึงเพลงนี้แล้วหลายๆคนอยากว่าเอออยากจะดาวน์โหลดอยากจะเก็บเพลงนี้ไว้ยังไงบ้างติดตามเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผม ดาวน์โหลดได้นะครับดอกจันสี่เก้าสองสองเจ็ดแปดนะครับแล้วก็รหัสด้วยหกหนึ่งสามนะครับผม
อืมค่ะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของวงได้ยังไงบ้างคะ
ก็เคลื่อนไหวนะครับความเคลื่อนไหวของวงผมก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับแล้วก็แล้วฟงแบนนะครับ F O N G B A N D นะครับหรือว่าสอบถามได้ที่ JN หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้าก็ได้ครับผมนะครับ
นี่ขอบคุณมากนะคะโอ้โห
ครับ
นะคะก็ขอให้ยอดเพลงนะคะ มีคนติดตามเยอะๆนะคะ follow เยอะๆกันเลยทีเดียวนะคะกระแสตอบรับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับเพลงนี้เริ่มรู้จักมากยิ่งขึ้น
ก็รู้สึกว่า มีกำลังใจขึ้นมาเยอะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เริ่มเริ่มมีคนรู้จักเราแล้วนะครับก็ก็ขอบพระคุณแฟนๆเพลงทุกคนด้วยครับโดยเฉพาะแฟนเพลงจากสกลนครนะครับผม
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญกับดีเจแชมป์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มี ค่ะ อ่า ขอบคุณมากค่ะมีอะไรฝากถึงชาวสกลนครบ้างคะกับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็เพลงเปิดตัวของเราด้วย
ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับชาวสกลนครนะครับยังไงก็ฝากแรงเชียร์นะครับขอกันมาเรื่อยๆนะครับผมหวังว่าคงจะลำดับคงน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผมยังไงก็ฝาก่ดีเจแชมป์ด้วยครับฝากเชียร์นิดนึงนะครับผม
นี จ้าเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะยังไงก็โอกาสหน้ามีซิงเกิลใหม่อีกนะคะก็มาพูดกันด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะกับเพลงนี้แล้วก็เพลงต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ โอเคนะคะขอบคุณวงฟงด้วยนะคะแหมเป็นอะไรที่แบบว่าดีเจก็พูดผิดขออภัยด้วยบอกว่าฟงนะ <laughs> เนื้อมันออกแบบจีนมันก็ออกมาสไตล์แบบนี้เนาะคุณผู้ฟังค่ะแต่ว่าทำให้ติดหูติดตาติดใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับชาวสกลนครนะคะกับเพลงซิงเกิลแรกของเขานะคะแล้วก็เปิดตัวในค่าย Yes I Do Music ด้วยเองนะคะตาอินตานานั่นเองนะคะฟงนั่นเองอืมนะคะโดนใจไหมคุณผู้ฟังเป็นสไตล์ที่แบบว่าแนวดนตรีล็อกแปดสิบนะคะเป็นเนื้อหา ไทยๆที่หยิบยกขึ้นมาในเรื่องราวของตาอินตนาที่นำเสนอในแง่มุมที่พวกเขาต้องการสื่อถึงการแบ่งปันนะคะแล้วก็ความมีน้ำใจให้กันนะคะซึ่งถ้าคนในสังคมมีน้ำใจให้กันในโลกเรานะคะก็จะอยู่มากยิ่งขึ้นเองนะคะความขัดแย้งก็จะลดน้อยลงนะคะผ่านด้วยเสียงเพลงเพราะๆนะคะในดนตรีแนวล็อกแปดสิบนะคะอ่ะยังไงใครที่อยากรู้จักกับเขาก็เข้าไป follow ก็ได้นะคะ F O N G B A N D นะคะเขาไปใน Facebook ของเขาได้เลยนะคะยังไงก็หรือว่าคุณผู้ฟังอยากฟังเพลงใน YouTube นะคะก็เข้าไปดูได้เลยนะคะพิมพ์ไปเลยคำว่าตาอินตานารับรองว่าแม่เป็นเพลงที่โดนใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่านะคะไปตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกับตาอินตานาที่ใครหลายๆคนบอกว่านี่แหละฉันชอบมากเลย
J N Radio Channel.
ตาอินตานา ออกไปล่องเรือหาปลามากิน คบกันมานานต่างคนช่วยกันหาปลา มาแบ่งกันกิน ปลาเต็มลำเรือ แต่จะแบ่งส่วนหัวนายส่วนหาง คงจะเป็นเรื่องยาก ต้องมาเหนื่อยตัดหัวนั่งตัดหางคิดกันใหม่ เหตุผลคนไม่รักกันเพราะโลภ แข่งขันกันทำไมเดียวไม่นานก็ต้องจากกันไปเอาปลามาใส่ในไห แล้วรอวันนั้น กินได้ทั้งปีแบ่งได้ทุกคนมีคนชอบลุงตาอินกับตานาลุงมีน้ำใจแบ่งให้ทุกคนเป็นเรื่องราวของคนหาปลาที่เหนื่อยล้า แต่ปลาอยู่ในไหไห ไหไห
J N Radio Channel.
เหตุผลคนไม่รักกันเพราะโลภ แข่งขันกันทำไมเดียวไม่นานก็เลิกรากันไปเอาปลามาใส่ในไห แล้วรอวันนั้น กินได้ทั้งปีแบ่งได้ทุกคนมีคนชอบลุงตาอินกับตานาลุงมีน้ำใจแบ่งให้ทุกคนเป็นเรื่องราวของคนหาปลาที่เหนื่อยล้า แต่ปลาอยู่ในไห ไห ไห ไหกินได้ทั้งปีแบ่งได้ทุกคนมีคนชอบลุงตาอินกับตานาลุงมีน้ำใจแบ่งให้ทุกคนเป็นเรื่องราวของคนหาปลาที่เหนื่อยล้าลาลาลากินได้ทั้งปีแบ่งได้ทุกคนมีคนชอบลุงตาอินกับตานาลุงมีน้ำใจแบ่งให้ทุกคนเป็นเรื่องราวของคนหาปลาที่เหนื่อยล้า แต่ปลาอยู่ในไห ไห ไห
J N Radio Channel.
ไห